ดีครับ
ค่ะ Mlink ยังพุ่งขึ้นมาอยู่ในตอนนี้ขึ้นมาบริเวณเอ่อเท่าไหร่นะสี่บาทสี่หกเปล่า
อ๋อ สี่จุดห้า ครับ ตอนนี้
สี่จุดห้าใช่ไหม
ครับ สี่บาทห้าสิบ
เออแนวต้านที่มองไว้ตอนแรกคือเท่าไหร่
สี่บาทหกสิบ
ก็ใกล้แล้วเนาะ
ก็ครับ ก็ยังเอาเก็บไว้ขายพรุ่งนี้แล้วกันครับ ผมว่าถ้า
อ่าคุณวิกิตให้ขายพวกนี้
ถ้าเล่นมาแล้วนี่น่าจะเล่นต่อก็อย่างที่ประเมินนะครับ เวลาตลาดย่อนะครับ แล้วนึกหุ้นไม่ออกเนี่ย สุดท้ายก็จะมาหาหุ้นประเภทแบบนี้นะครับในการเก็งกำไร
อืม
โดยเฉพาะ
หุ้นเล็กๆเอามันเลยนั่นแหละ
ใช่ โดยเฉพาะหุ้นที่มีสตอรี่ด้วยนะครับ และยิ่งมีข่าวว่ากลุ่มคุณวัชชัยนะครับ ในตัวของซิมมีการเก็บหุ้นบนกระดานไปก่อนหน้าเพิ่มอีก สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทำให้ตอนนี้มีหุ้นอยู่ในตัว
อืม
Mlink แล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
นะครับ ก็เลยเกิดกระแสขึ้นนะครับ ว่าอาจจะมีการเข้าไปควบรวมกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ก็กลายเป็นกระแสเกิดขึ้นทำให้หุ้นประเภทแบบนี้นะครับ ก็น่าจะมานะครับ มันก็เลยมีการเก็งกำไรกันในช่วงช่วงนี้นะครับ
อืมค่ะค่ะก็ตามกระแสข่าวกันไปนะคะที่คุณวิกิตพูดถึงนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแนวต้านสี่บาทหกนะคะถ้าหากแนวต้านเลเวลต่อไปนี้มันประมาณเท่าไหร่ฮะ
อ๋อก็ขึ้นไปตรงคอเก่าเอ่อ neckline เก่านะครับที่ที่หลุดลงมาก่อนน่าจะอยู่ในตรงบริเวณของตัว
ค่ะ
สี่บาทเก้าสิบ ถึง ห้าบาท นะครับ นี่จะเป็นเป้าใหญ่ ซึ่งผมคิดว่าเอ่อเวลาเล่นขึ้นไปเนี่ย มันในตัวของเทคนิคแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีในเรื่องของตัวพื้นฐานในหุ้นตัวนี้ แต่คิดว่าถ้าถ้าถ้าเล่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นถึงประมาณ สี่จุดเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าเป้าใหญ่ไปแล้วกันนะครับ
ได้บริเวณนี้ก็ถอยไปบ้างเนาะเพราะว่าธุรกิจจริงๆแล้วยังขาดทุนอยู่นะคะ Mlink ค่ะ
ครับ แต่จริงๆก็ต้องดูครับว่าเกมหุ้นตรงนี้เนี่ย
อืมเกม
ในกรณีที่เขามีมีข่าวออกมาเนี่ยมันจะลงเอยกันในลักษณะไหน เพราะว่าธุรกิจหลักๆเนี่ยของสองตัวเนี้ยนะครับ ผมคิดว่ามันจะเชื่อมโยงกับในตัวของ ที โอ ที เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำในส่วนของไอ้ตัวการร่วมกันขาย เอ็ม วี เอ็น โอ อะไรพวกนี้นะครับ
อืมค่ะก็ตามในมูลค่าธุรกิจที่จะต่อเนื่องต่อนะคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะเห็นคุณวิกิตพูดถึงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะหุ้นจะขึ้นจากใช่ไหมคะพุธพฤหัส
ก็หุ้นขึ้นต้นสัปดาห์นะครับ
เออเออ
แล้วก็ย่อวันอังคารวันพุธนะครับ เอ่อ เพื่อที่จะรอผลการประชุมในฝั่งของตัวอเมริกาเขาว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากที่ประกาศเสร็จ เอ่อ วันพฤหัสนะครับ ก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับ ผมคิดว่าหุ้นก็จะขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อรับข่าวดีอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตลาดในการเก็งกำไรผมยังคิดว่าพอที่จะทำได้อยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้าง แต่ว่าในวันศุกร์ก็คงจะย่อไม่ลึกนะครับ
อืม
เราก็คงจะเอ่อมองจังหวะในการซื้อนะครับ เพื่อเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเล่นกับตัวเลขเศรษฐกิจในต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่อยู่ทางบริเวณภูเก็ตนะคะคุณวิกิตมองแล้วนะคะว่า <laughs> หุ้นย่อซื้อนะคะ
ครับก็อยู่ในกรอบของการซื้อเก็งกำไรไปครับ
นะคะ
เพราะว่าในภาพของเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ ช่วงที่เหลือของเดือนผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับการทำพวกราคาปิดสิ้นงวดบัญชีอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ สอดแทรกเข้ามาทำให้โมเมนตัมตลาดโดยรวมเนี่ยจะยังคงมีกรอบของการเก็งกำไรไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะงั้นท่านที่มีหุ้นในบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆหรือ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆก็ถือไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ ถือไปก่อน แล้วก็การอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งในประมาณเดือนตุลาเนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็ประเมินเอาไว้แล้วว่าน่าจะลงมาประมาณหนึ่งในสามนะครับ ของที่ขึ้นมานะครับ ก็ไปค่อยซื้อตรงจังหวะแถวนั้นละกันนะครับ
อืมได้ได้ค่ะส่วนท่านที่ถือกินคำยาวๆใหญ่ๆก็ตามกันไปนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
อืม
อ่าฮะก็โอเคฮะ
ครับ แล้วก็ ฮะเลือก selective ไปก่อนละกัน ตอนนี้ผมว่าหุ้นเล่นได้ก็ก็เปิดโอกาสให้เล่นก็ต้องรีบเล่นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ พวกหุ้นเล็กๆเข้าๆออกให้ถูกเนาะอย่างเช่นสามารถนี้เข้ามานะฮะ เอ ไอ เป็นต้นนะฮะ
อ๋อครับคือเอ
อืม
ไอ เนี่ยวันศุกร์จะมีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วบอร์ดคงจะมีการอนุมัติเพื่อที่ให้บริษัทเนี่ยเข้าไปประมูลการขอขายไฟกับทางกฟผ.ก็โทษทีกฟผ.เอ่อกฟผ.กฟน.
การไฟฟ้าภูมิภาคฮะ
ด้วยเป็นที่เป็น solar roof ใช่ใช่ที่เป็น solar roof นะครับ
ค่ะ
เขาก็คงจะแอปพูฟอยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ก็ดีครับ มีพื้นที่อยู่ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ มันก็ได้เงินเข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
อื
ก็ตามกันไปเนาะสำหรับ
มค่ะ
เอ ไอ ของคุณวิกิตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้ก็ได้เป็นมิสเตอร์ไอไปแล้ว
<chuckles>
ครับ
<laughs> ได้ค่ะ คุณวิกิตขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ